สวัสดีครับ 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 พบกับ Extra Time นะครับ ผมบางมีนะครับ ก็จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลเช่นเคยนะครับ เพราะเวลาของผมคือฟุตบอล ฝากไว้ด้วยนะครับ กิจกรรมฟุตบอลโลก เล่นใหญ่แจกหนักแจกจริง แจกของรางวัลมูลค่ารวมแล้วมากกว่า 1 ล้านบาท ใครสนใจลิงก์หน้าช่องนะครับ ปักหมุดไว้ให้แล้ว เมื่อคืนคู่ระหว่างอาร์เจนตินากับเม็กซิโกก็ลุ้นกันไปจนถึงครึ่งหลังเลยนะครับ ก็เป็นอาร์เจนตินาที่สามารถเอาชนะเม็กซิโกไปได้ 2-0 แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยครับสำหรับใครที่สนใจเข้าร่วมกลุ่มนะครับ ลิงก์ทางเข้าหน้าช่องปักหมุดไว้ให้แล้ว เข้ามาแล้วก็ฝากดูที่โน้ตกลุ่มด้วยนะครับ พบกันวันอาทิตย์ที่ 27 พฤศจิกายน ฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย ญี่ปุ่น พบกับคอสตาริกาในเวลา 17 นาฬิกา เกมแรกของญี่ปุ่นซามูไรแดนประดิษฐ์พลิกโลก ยิงแซงเอาชนะเยอรมนี อดีตแชมป์โลก 4 สมัย และแชมป์ยุโรปไปได้อย่างสุดมัน กับสเต็ปเท้าและความมุ่งมั่นทำได้ดี ได้เปรียบบรรยากาศกองเชียร์ยกมาเพียบไม่ได้อยู่ไกลในโซนเอเชียเหมือนกัน เกมนี้โอกาสชนะมีมากกว่า และจะได้เข้ารอบทันทีถ้าหากชนะหรือเก็บ 3 แต้มได้ คู่นี้เคยเจอกัน 2 เกม และก็เป็นญี่ปุ่น ชนะขาดทั้ง 2 เกม ในตารางของญี่ปุ่นมี 3 แต้มเท่ากับสเปน เกมสุดท้ายรอเจอกัน มีโอกาสประคองเกม กอดคอกันเข้ารอบอีก มาดูฝั่งคอสตาริกา เกมแรกแพ้ขาด 7-0 แนวรับพลาดง่าย ไม่ว่าผู้รักษาประตู เคยเล่นให้กับเรอัลมาดริดและตอนนี้เล่นอยู่กับเปแอสเชแต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้เลย แนวรับไม่ไหวจริงๆ เหมือนบอลแพ้ทางอีก เกมนี้ญี่ปุ่นน่าจะเบียดเอาชนะได้ วันนี้นะครับถ้าจะให้ผมเลือกเชียร์ทีมใดทีมหนึ่งผมขอมองไปทางซามูไรแดนประดิษฐ์ญี่ปุ่น สามารถเอาชนะคอสตาริกาได้ 1 เม็ดมาแน่นอนครับสำหรับใครที่ผ่านมานะครับรบกวนฝากกดหัวใจกดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดในคลิปถัดไป และเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ